เอาล่ะซ่อนที่ไหนดีนะ ใต้พรมเหรอ ก็ได้มาลองกัน ไม่ซ่อนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยทีวีเนี่ย หรือว่าใต้โต๊ะดีนะ ไม่ละ
Nice.
ไม่ขาฉันโผล่ออกมา
No.
เราต้องหาที่อื่นแล้ว ตอนนี้ต้องรีบหา เดี๋ยวคุณย่าจะหาฉันเจอ โอ๊ยเจ็บจังเลย ใช่ ใต้พรมไม่ใช่ที่ที่ดีเลย ต้องหาที่ใหม่ด่วนแล้ว โอ้ ถ้าโซฟาสีเหลืองล่ะ ฉันสามารถพรางตัวกับมันได้ โอ๊ยแม่จ๋า ฉันจะล้ม ฉันไม่เป็นไรสบายดี แปลกจังเลยเนี่ยคืออะไรแอนนี่เหรอ ฮะเธอถูกหาได้ง่ายๆเลย ไม่นะอย่าเปิดฉัน เอาให้ตายเถอะ โกรธอะไรกันฉันช่วยเธอต่างหากแล้ว แล้วถ้าปีนออกไปนอกหน้าต่างล่ะ โอ้สูงจังเลย ตกลงไปแย่แน่ไม่เอาดีกว่า เราต้องหาที่อื่นแล้ว
Hey!
โอ้ดูนี่สิ ชุดของฉันสีเดียวกับสีผ้าม่านเลย แบบนี้แหละสมบูรณ์แบบ ซ่อนที่ไหนดีนะ แล้วคิดว่าถ้าต้นไม้ล่ะ เราไม่สีเขียวเหมือนกันเลย พร้อมแล้ว โทษทีนะต้นไม้ แต่ฉันต้องการกระถางนะ แบบนี้ฉันก็เป็นต้น